อ้าว วันนี้เรามาเปิดตัวกับเกมแปลกๆ อย่าโดนไล่ออก นี่ผมมาบริษัทที่3แล้วนะเพิ่งเข้าเกมมาสองบริษัทละ โอ้ฉันจะเป็นหนึ่งในคนงานที่เดินผ่านไปขณะที่บัตรประจำตัวพนักงานห้อยคอสัมภาษณ์งาน ไม่ค่อยราบรื่น โอ้แย่จัง แค่สัมภาษณ์งานผมก็ไม่ผ่านเลยครับ คิดดู แค่สัมภาษณ์งาน พับพับ หมดคำจะพูดจริงๆ สัมภาษณ์งานมา3รอบไม่ผ่านเลย สัมภาษณ์งานไม่ผ่าน เขาโทรมาบอกสัมภาษณ์งานไม่ผ่าน ตำแหน่งสุดท้ายหางานทำ โอกาสรับจ้าง 45% ไม่ใช่ที่อื่น งานพยายาม เรามากันที่บริษัทที่4นะครับ บริษัทที่4 ตอนนี้ฉันแค่ต้องการได้งาน ไม่สำคัญว่าจะเป็นงานเต็มเวลาหรือเปล่า ฉันควรจะกลับไปหรือเปล่า ไม่ ฉันต้องทำได้ ฉันพยายามกำลังตัวเอง ขณะที่กำลังไปสัมภาษณ์งาน ให้กำลังใจตัวเอง 45% น่ะ ผ่านแล้วแหละ ผ่านแล้วแหละ yeah เป็นแค่เด็กฝึกงาน แต่ฉันก็ทำงานในบริษัทที่ดีที่สุด ฉันจะแสดงความรักและความทุ่มเทของฉัน มาเริ่มกันเลย คุณผ่านการสัมภาษณ์งานคุณก็จะเป็นตำแหน่ง วันฝึกงาน เงินบำนาญ0 บาท โอ้โห เว้ยทักษะการพูดของเพื่อ อยู่ไหนเนี่ย เมื่อเครื่องหมายแจ้งเตือนปรากฏขึ้น ให้แตะ มันและจะได้ทำงาน ทำงานแล้วก็เมื่อคุณทำงานอัตโนมัติ คุณจะได้รับประสบการณ์ เงินเมื่อเสร็จงาน หากคุณสัมผัสตัวละครของคุณอย่างต่อเนื่อง คุณจะได้รับงานเร็วขึ้น และกับสภาพของคุณ อ๋อ กดเร็ว เหนื่อยเร็ว กดช้างานน้อย กูเลือดจะหมด หมดวันแล้วเหรอ ไล่ออกเหรอ การลาออกที่นี่ ออกเลยเหรอ หากคุณโดนไล่ออก โอกาสที่คุณถูกไล่ออกด้วยเหตุผลเดียวกัน นั้นจะลดลงที่บริษัทใหม่ของคุณ เริ่มที่แค่ตำแหน่งกว่า กูทำอะไรยังเนี่ย โดนไล่ออกแล้วเหรอ เด็กฝึกงาน โอกาสรอดชีวิต 95% โอ้โดนไล่ออก อุ๊ย ฉันใส่ศูนย์เกินไปตัวหนึ่งในเอกสาร เนื่องจากคุณทำผิดพลาดร้ายแรง คุณจึงถูกไล่ออก เฮ้ย แค่ศูนย์ตัวเดียวเองนะ เฮ้ย อ้าว โฆษณามาอีก เรียบร้อย แค่ศูนย์ตัวเดียวให้กันไม่ได้เลยแหละ โด โด ทำไมการหางานในอาคารใหญ่โตขนาดนี้มันถึงได้ยากนักนะ ไม่ต้องการเป็นแบบนี้คิดบวกเอาไว้เข้าไปสัมภาษณ์กันเถอะไม่ไปได้ไหม โอกาสเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย จะติดไหมเนี่ย เป็นหนึ่งขึ้นมาใหม่เหรอ เรียบร้อย โอ้โหสัมภาษณ์งานก็สัมภาษณ์ไม่ผ่านโอ้โหก็เพิ่ม60แล้วนี่ โอ้โห60ยังไม่ผ่านอีกเหรอ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันที่6ฉันไม่อยากทำแล้ว แต่นี่เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาบังคับให้ฉันต้องสู้ขอบคุณมากเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา บังคับโดนบังคับ โอ้ my god การดำเนินการสัมภาษณ์พับพับพับเรียบร้อยเลยได้แล้วนั่นไง เด็กฝึกงานเริ่มกันเลยโอเคเงินยังไม่มี ลุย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  โอเค ครับรับงานมาทำแล้วครับค่อยๆใจเย็นๆอุ้ยต้องทำไงอะ รับการท้าทายอะคอลเลคชันอะไรอะ อ๋อกดไฟเรื่อยๆนี่หว่า เหี้ยงานชิบหาย งานตะกี้ซวยไง ซวยว่าของงานตะกี้ อุ้ยเหี้ย50%เรื่องตำแหน่ง โอ้โห ครับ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  เฮียเอ้ยวุ่นวายวุ่นวายการท้าทายการท้าทายคืออะไรอ่ะ ในความท้าทายคุณจะได้ลองทำในสิ่งท้าทายต่างๆที่เป็น ได้ในขณะทำงาน คุณสามารถโดนไล่ออกหากทำล้มเหลวแต่คุณทำสำเร็จคุณจะได้ คุณไม่สามารถผ่านท้าทายคุณสัญญารับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ ทำงานเฮ้ยทำงานเฮ้ยโอ้โหงานไม่ทันแน่แล้วว่ะ เลือดจะหมดแล้ว <laughs> โอ้คำประสบการณ์แค่5เองอะเลือดจะหมดแล้วไปเอางานนี่โอ้โหงานโคตรเยอะเลยอะไรลูกพี่ผ่านไหมผมผ่านงานไหม เออ รับหนึ่งที่จากสตาร์บัครู้เบอร์50เงินกูมี9 บาท บ้านๆก็พอแล้วครับ หอมหวานไม่เลยเปลี่ยนแปลงโอเค โอเคได้เข้าประสบการณ์เพิ่มมาแล้วโอเค10แล้ว การสอนเล่นได้เวลา fever คืออะไร ประธานบริษัทมาตอนทำงานเมื่อประธานบริษัทมาโหมด fever จะเริ่มขึ้น คุณจะได้รับงานมากขึ้นแต่คุณจะไม่เสียสุขภาพเมื่อทำงานจนกว่าเขาจะกลับไป จะทำงานให้หนัก อ๋อถ้าประธานมาใช่ไหม กดรัวๆเลยงั้นอะ นั่งดีท่านประธาน ขยันขึ้นมาเลยท่านประธานมา ท่านประธานมาขยันทุกคน เรียบร้อยงานพัง งานเต็มเหรอวะ โดนไล่ออกแน่เลย <laughs> โอ้ใครจะทำโอ้ดูกอง มันกองขึ้นมันบนนี้แล้วอ่ะ ใส่ศูนย์เกินเลยครับพี่น้องไม่ได้ใส่ศูนย์เกินงานเยอะเกิน สุดท้ายได้ฝึกงานโอกาสรอดชีวิต 100% หางานใหม่ดีกว่าก็ได้วะ โฆษณาใหม่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนะเจ้านายไม่ชอบฉันใช่ไหมแน่นอนเขาไม่ชอบเรา ทำไม่ทันจริงๆบริษัทที่7แล้วแม่ของฉันบอกว่าเลิกหายใจทั้งวันทิ้งเป็นวันๆได้แล้วไปหางานท้าทายสักอย่างทำสักทีเถอะ ไปเช็ค เรซูเม่ของฉันทุกวัน ส่งไปสมัครอะไรที่ฉันกำลังพยายามฉันไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสูญเปล่าวันนี้ฉันจะต้องได้งาน บริษัทที่7แล้วนะ <laughs> ก็เลยสัมภาษณ์ผ่านแล้วแหละตั้ง 60% 60ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ 75% จากการที่ผมเดานะผมว่า 75% เนี่ยไม่ได้งานแน่ๆไม่ต้องข้ามไม่ต้องข้าม พัฒนาเกมผ่านมาผ่านแล้วเวอร์ชันไม่เข้าใจว่าซื้อไอเทมลบโฆษณาได้ เข้าสัมภาษณ์กันเถอะโอเค ไม่มีโฆษณาสิ ไม่ผ่านแน่ๆ เอ้ยได้ว่าทุกอย่างเหมือนเดิม มา รับงาน ต้องแบบใช้ไฟไปเลยเพราะมันจะรีเซ็ตขึ้นเลือดขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ เข้าประสบการณ์มันหมดไปแล้วนี่เข้าประสบการณ์อ่ะ แย่จังอ้าวงานไม่มา เฮ้ย เราเก่งขึ้นว่ะ เลือดเรารีเรื่อยๆอยู่ เร่งหน่อยหนูเร่งหน่อย เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อย เร็วดู อะไรกรรมการผู้อะไร ทำงานเร็วทำงานเร็ว นั่นว่าฉันพลาดวันเกิดเจ้าหญิงตัวน้อยได้อย่างไร งานวันเกิดแรกของลูกสาวฉันคือวันหยุดสุดสัปดาห์นี้คุณจะมาใช่ไหม เรามีเงิน26 บาทยังไงเราก็ให้เขาไม่ได้อยู่แล้ว เอาไว้วันหลังแล้วกัน โอ้โอกาสเลื่อนตำแหน่งลบ1%โอ้ยอ๋อก็คือสร้างความสนิทก็คือโอกาสเลื่อนตำแหน่งเยอะใช่ไหม แต่ก็ต้องทำใจนะเรายังไม่มีเงินอ่ะเรามีแค่28 บาทเอง เราไปรับงานเราจะโดนไล่ออกไหม โอ้ย เริ่มแล้วเริ่มเผาชีวิตตัวเองแล้วกบกอรปอะไรครับเนี่ย เขาคือใครอ่ะ เด็กฝึกงานเร็วๆเด็กฝึกงานเร็วๆเอ้ยเอ้ยเลื่อนตำแหน่งเดี๋ยวกูโดนไล่ออกกูโดนไล่ออก โอ้ยมันก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนี่เจ้านายไม่ได้มาเลย อะไรเนี่ยเพราะไม่มีงานทำให้ทำ กำลังสร้างใหม่เพราะเราไม่มีต้องการทำงานอีกต่อไปแล้วคุณโดนไล่ออกเพราะคุณทำงานหนักเกินไปไม่มีงานให้ทำอีกแล้วเอ้าเหี้ยกูทำงานเยอะไปก็ไม่ดี ทำงานเยอะไปก็ไม่ดี โอ้ กูต้องปฏิเสธงานบ้างด้วยใช่ไหมเนี่ย ไม่ค่อยจะเข้าใจเกมเลยโอ้โด เดี๋ยวไปเล่นนอกรอบให้เขาเข้าใจหน่อยดีกว่า ข้ามเลย ต้องผ่านแล้วล่ะมั้งตั้ง70% ไม่ผ่านอีก เฮ้ย 70%ผ่านง่ายๆอยู่ ชิวๆชิวๆ เป็นแนวตั้งไม่รู้จะได้หรือเปล่า การเลื่อนตำแหน่ง 51% นะ โอ้ 51% โอเคนะ Collection คืออะไร สามารถย้อนประวัติการทำงานของคุณได้ยิ่งคุณสะสม ทำไมคุณถึงโดนไล่ออกได้มากเท่าไหร่โอกาสที่คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งยิ่งมากเท่านั้น เมื่อดาวของคุณเพิ่มขึ้น โอกาสเลื่อนตำแหน่งเพิ่มขึ้นสูงขึ้น 3 ER ในแต่ละอันดับ ทำไมเราถึงโดนไล่ออกวะ หนึ่งก็คือ อะไรอ่ะอ๋อสัมภาษณ์ไม่ผ่าน อันนี้คืองานเพิ่มเปอร์เซ็นต์อ๋ออันนี้ของเรา13ก็คือ โอกาสรอด 100% แล้วก็คือเราทำงานพลาดเลขศูนย์จนเราไม่พลาดอีกแล้วใช่ใช่ โอ้โหโอกาสพลาด อ๋อแต่ละตำแหน่งของเราก็คือเด็กฝึกงานครับ โอ้สามารถเป็นด้วยคนใจร้ายอาชีพ ราชาอาชีพเสริม ไปทำงานทำงานไอ้หนูทำงานทำงาน ไปเลยรีเลือดไม่รู้ เฮ้ยงานไม่มีจะทำว่ะ ทำงานเยอะจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเราโดนไล่ออกไปก่อนแล้วกัน อีกหน่อยแต้ม skill เราเยอะเมื่อไหร่ก็เจอกันเดี๋ยวเจอกัน อุ้ย เจ้านายมา งานเพื่อความฝันของคุณ เมื่อก่อนตอนที่ฉันกำลังไล่ตามความฝัน ฉันขอบคุณสวรรค์ที่ไม่ปล่อยให้ฉันอดตายแล้วคุณล่ะคุณมีความฝัน บ้างไหมใช่ทำงานเพื่อฝันเป็นจริง ใช่เราต้องตอบแบบมีมารยาทนี่ไงล่ะ นั่นคือสิ่งที่ฉันพูดไม่ต้องกังวลคุณจะไม่ตาย แล้วก็ยิ้ม ก็เลื่อนตำแหน่งบวก 3% ไม่มีเงินเดือนจนกว่าคุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งอ้าวเงินเดือนก็ไม่มีเงินก็ไม่มี แต่โอกาสเพิ่มนะโอกาสเลื่อนตำแหน่งเพิ่มละเดี๋ยวเราเลื่อนตำแหน่งดีกว่า เลื่อนตำแหน่ง 54% โอกาสเลื่อนน้อยนะ ค่อยทำงานก็ค่อยทำงาน สุขภาพเราต้องแบบ ไปที่50ทำงานชิวๆงานนอกเวลาคืออะไรอ่ะ ช่วงนี้มันยากขึ้นมันใช้ชีวิตด้วยการเพียงวัน รายได้เพียงแหล่งเดียวดังนั้นคุณต้องทำงานอย่างนอก ช่วงดึกๆอย่างลับๆคุณสามารถรับงานจำนวน สุ่มเมื่อคุณรับชมโฆษณาและทำงานร่ำรวยบทช่วยโฆษณาอ๋อผู้ช่วยโฆษณาอ๋อมันก็คือการดูวิดีโอนั่นเอง ไม่เป็นไร เราเก็บค่าประสบการณ์ก่อนให้มันผ่านไปเยอะๆก่อน คุยงานมาเยอะแล้วว่ะ ไปเลยเด็กใหม่ ผมว่าผมมีความแม่งๆเหมือนกับจะโดนไล่ออกว่ะ เหมือนเราทำอะไรจะผิดหรือเปล่าเฮ้ย XP เพิ่มอ่ะ ไม่รับงานได้ไหม ถ้าเราทิ้งงานมันจะโดนไหม จุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหงานเยอะแล้วว่ะ ต้องเผางานซะหน่อยละ เฮ้ยใครมาท่านประธานมาท่านประธานมา เสียงท่านประธานเปล่าวะเสียงรถ เสียงรถคือท่านประธานใช่ไหม CEO ไม่ รองประธานไม่ค่อยจะมีอะไรให้เราเลยวะ เราต้องเลือดเยอะๆไว้หรือเปล่าเฮ้ย เมื่อก่อนตอนฉันก็ได้ตามความฝัน ถ้าเราตอบวันแรกคือฝันเราจะเป็นจริงไง เพิ่มอีก 3% ถ้าเอาเงินมาเนี่ย เอาเพิ่มดีกว่า อย่างนั้นก็ตอบให้มันโอกาสเพิ่ม 57% ละ งานแม่งเยอะสัตว์ ทีหลังได้ไหมครับ งานโคตรเยอะเลยเอ้ยไอพวกเด็กฝึกไอพวกเลื่อนขั้นจากเด็กฝึกงานอย่าส่งงานมาเยอะทำไม่ทันเลย ชิบหายแล้วรอรีเลือดก่อน รีเลือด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 ขึ้นสุขภาพสูงๆก่อน อุ้ยตอนนี้มายาวมากตอนนี้นำมาได้นานมาก โอ้เลื่อนตำแหน่ง 57% เองเหรอ ตะกี้ใครมาคุยกับเราวะคนชงกาแฟไม่ใช่เหรอ จัดการ ใครเขียนอะไรมาวะ เสียงรถมาอีกแล้วเสียงรถมาทำไม ใครกำลังจะมาเยี่ยมเรา ไม่มีใช่ไหมใส่ไฟไป อุ้ยงานยัง อุ้ยงานเยอะไปโอ้โหโดนไล่ออกแน่เลย ทำมาเร็ว ครับทำงานแล้วก็คุยก่อน กำลังตามความฝันขอบคุณสวรรค์ที่ฉันไม่ค่อยอดตายคนเรามีความฝันมั้งนะ เพื่อความอยู่รอดเพื่อความอยู่รอดครับผมจะไม่เอาเงินก็ได้ครับผมเอาเพื่อความฝันนี่ก็ได้ครับบวก 3% เป็น 60% แล้ว 60% ต้องเลิกขั้นแล้วแหละท่านประธานมาปะวะ เสียงเครื่องบินมาวะเนี่ย ไป โอ้โหงาน ไม่โคตรเถื่อนเลยเฮ้ยกูเป็นเด็กใหม่เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอกาสเลื่อนตำแหน่งมีเยอะแล้วอ่ะ XP เพิ่ม XP เพิ่ม อย่างหนักเลยอย่าโยนงานมาเยอะ เลือดเหลือแค่9แล้ว ว้าไม่น่าทัน ประสบการณ์ครบเท่าไหร่แล้วนะ เร่งเร็วเร่งเร็ว ไม่ค่อยจะสุขภาพไม่ค่อยจะดีแล้วทำงานเยอะเกินใครไปคุยด้วยเนี่ยอยากออกเหรอ เรียกคุณ จะกลับบ้านในวันหยุดยาวนี้ไหม ตอนนี้แม่ผมกำลังยุ่งและไม่มีตังค์ด้วยใช่ไม่มีตังค์แม่ต้องเข้าใจผมนะการเลื่อนตำแหน่ง-1โอ้โหก่อนเขาร้องไห้เลย-1การเลื่อนตำแหน่ง ไม่เป็นไรครับเพื่องาน เฮ้ย งานเยอะเกินเหรอ บอกครับเจน งานกำลังเดินโอ้เข้าประสบการณ์อีกแป๊บเดียวก็จะถึง30แล้วอ่ะ เฮ้ย งานไม่ผ่านเลยวะ ไม่เป็นไรไอ้พวกชั้นล่างไม่ต้องรับไล่พวกชั้น2ก่อน โอเค ครับใจเย็นครับใจเย็นเรียบร้อยทำงานไม่ทัน อ้าวเลื่อนตำแหน่งเฉย <laughs> ฉันไม่สามารถรับตำแหน่งงานเต็มเวลาได้ฉันกำลังหมดไฟในการทำงานและฉัน มีถุงใต้ตาขนาดใหญ่สักวันฉันได้ทำงานเต็มตัวจริงๆเหรอ คุณเลือกตำแหน่งเป็นพนักงาน สัญญาจ้างเงินบำนาญ500เย้ได้เงิน500แล้วเข้าประสบการณ์สวย แล้วงานยังแบบโคตรเยอะเลยเหรอ เชี่ยหนักกว่าเดิมอีกถุงใต้ตาออกมาแล้ว โอ้โหก็เริ่มตำแหน่ง40 กว่าเปอร์เซ็นต์ นักงานโคตรเยอะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ กำลังจะทำงานให้เร็วที่สุดครับ ไม่รับก็ไม่ได้ งานไม่ไปเลย งานบก.ก่อนดีกว่า นรกแตกที่ผายเลยไม่ทันแล้วตายแน่เลยไอ้นี่ต้องแบบโวยวายแล้วทำเองดิผู้จัดการทำเอง ทำเองบ้างผู้จัดการอ่ะหัดทำเองบ้าง หัดทำเองบ้างงานอ่ะอย่าโยนคนอื่นเยอะ คนอื่นเขาก็มีการมีงานทำเว้ยกองเต็มโต๊ะยังทำไม่เสร็จเลย เฮ้ยเป็นแค่ลูกจ้างอย่ามาเยอะ ส่งให้เด็กฝึกงานได้ไหม โอ้โหเรียบร้อย รับของบก.กอ คุยเลือดเหลือแค่หนึ่ง สุขภาพผมเริ่มจะไปแล้วครับส่งให้เด็กฝึกงานได้ไหม ส่งให้เด็กฝึกงานหน่อยครับ <laughs> พนักงาน เจ้าพนักงานหญิง บริษัทที่เท่าไหร่เลยที่9โอ้ มาเลย เราลองไม่รับงานแล้วไหมงานไม่ทันแล้วอะเรารับแต่พวกใหญ่ๆอะพวกเล็กๆเราไม่ต้องรับก็ได้มั้ง เลือดไม่พอแล้วเฮ้ย แพ้แน่เลยว่ะตอนนี้จบ over แน่ over โอ้ยงานเสร็จไม่ทัน เดี๋ยวหนึ่ง ผ่านชีวิตชิบหายมีอะไรมาคุยตอนนี้ไหม โอ้โหอย่างหนักเลยโอ้โห งานแม่งกองขึ้นบนนี้ อีบ้าเอ้ย โอ้โห ไม่ไหวแล้วว่ะ เงินเพิ่มมา72ค่าบำนาญก็ยังไม่ได้เลย เมื่อท่านประธานจะมา โอ้ ปล่อยแม่งไอ้เหี้ยกูออกจากงานก่อนได้ไหม อือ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  ทำงานใครงานมันเว้ย ปล่อยแม่งเลย เลือดหมดนะครับ ไม่มีเลือดจะทำแล้ว งานเยอะเกิน งานกองก็เป็นชาติเลย เราจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย รับงาน เฮ้ย อุ้ย ตอนนี้มานานว่ะ <laughs> อุ้ย คนใหญ่คนโต ต้องรับคนใหญ่คนโต อุ้ย เราทำไมบอกของดีจัง เสียงรถมาอีกแล้วอ่ะ เราคนไอ้พวกหนึ่งขีดเราไม่รับเลยนะ เราแต่พวกสูง ระดับสูง แบ่งแยกว่ะ เขาเรียกแบ่งแยกว่ะ เรียบร้อย เราไล่ออก ยอม งานกองเต็มโต๊ะแล้วครับ เพราะคุณไม่ได้ทำงาน เฮ้ย ทำไมคุณไม่ทำงาน คุณโดนไล่ออกเพราะคุณไม่รับงานที่หัวหน้า <laughs> มองคุณ เงินบำนาญ500 เอ้ย เราจะได้เงินบำนาญมา500ใช่ไหม โอกาสรอดชีวิตเป็น 80% เมื่อคุณซื้อบำนาญ2เท่า เงินบำนาญของคุณจะเพิ่มเป็น2เท่า ไม่เป็นไรครับ หางานใหม่ โอเค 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 เจอกันใหม่ part หน้านะ ถ้าขยันทำอ่ะนะ วันนี้แค่นี้ก่อนอุตส่าห์เล่นเพลินๆมาตั้ง10บริษัทละ 20กว่านาทีแล้ว โอเค แค่นี้แหละ ฝันดี goodbye.